สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยข่าวนี้นะคะเราจะมาสรุปผลการแข่งขันในลีกเกาหลีใต้กันนะคะ ต้องบอกว่าลีกเกาหลีใต้ตอนนี้เราได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็คือทีมของกัปตันคิมยอนคยองนะคะ Pink Spider นะคะ พบกับทีมของน้องสองวิภาวีผู้เล่นจากไทยแลนด์ของเรานะคะ ที่ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ นั่นก็คือทีมฮุนไดนั่นเองค่ะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะมาสรุปผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศค่ะ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีม Pink Spider นะคะ หรือว่าทีมฮึงกุ๊กของทีมกัปตันคิมยอนคยองนะคะ พบกับทีมเมกาวตีนะคะ เป็นผู้เล่นจากอินโดนีเซียที่ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้เหมือนกันทีม Red Spark ค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะเป็นการชี้ชะตานะคะเป็นการตัดสินเลยว่าถ้าใครชนะจะได้เข้าไปสู่รอบชิงทันทีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะทั้งสองทีมได้มีการแข่งขันกันมาแล้ว สอง แมตช์ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะได้กันไปคนละ หนึ่ง แมตช์นะคะ และในแมตช์นี้เป็นแมตช์ชี้ชะตาเป็นแมตช์ตัดสินค่ะ และผลปรากฏว่าทีมของกัปตันคิมนะคะฮึงกุ๊กหรือว่า Pink Spider นะคะของกัปตันคิม สามารถเอาชนะทีมของเมกาวตี Red Spark ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการชนะในบ้านของตัวเองนะคะสำหรับทีมกัปตันคิมค่ะ และทีมกัปตันคิมนะคะก็ได้เข้าไปชิงกับทีมฮุนไดของน้องสองวิภาวีค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมของกัปตันคิมด้วยนะคะ Pink Spider ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ต้องบอกว่าทีม Red Spark ของเมกาวตีเนี่ยผู้เล่นหลักบาดเจ็บไปถึง สอง คนด้วยกันค่ะ ก็เลยทำให้ฟอร์มการเล่นในวันนี้นะคะ drop ลงมานิดนึงนะคะสำหรับ Red Spark ของเมกาวตีค่ะ และที่สำคัญในวันนี้ Red Spark นะคะ เดินทางไปเยือนฮึงกุ๊กถึงถิ่นค่ะ ก็ต้องบอกว่าทีมของกัปตันคิมเนี่ยได้เปรียบมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของกองเชียร์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสภาพอากาศ และที่สำคัญเรื่องของความคุ้นชินกับสนามนะคะ ทีมของกัปตันคิมก็ต้องคุ้นชินกว่าอยู่แล้วค่ะ และนี่นะคะก็เลยทำให้ผลการแข่งขันในวันนี้นะคะ ทีมของกัปตันคิมนะคะ เอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ทีมของกัปตันคิมเนี่ยสามารถแก้ไขความผิดพลาดหรือข้อผิดพลาดต่างๆ จากแมตช์ที่แล้วได้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบทีม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมเวิร์ก และที่สำคัญเรื่องของการเสียเองเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทีม Spider เนี่ยเสียเองน้อยมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเล่นในบ้านนะคะ ก็เลยมีกำลังใจสำคัญจากกองเชียร์นั่นเองค่ะ แต่ตรงกันข้ามเลยนะคะสำหรับทีม Red Sparks ของเมกาวตีกลับกลายเป็นว่าทีมของเมกาวตีเนี่ยวันนี้เสียเองนะคะ และในลูกสุดท้ายนะคะก่อนที่จะแพ้ไปนะทีมของเมกาวตีเนี่ยก็ทำการตีออกเองด้วยนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยลูกนั้นเมกาวตีตีออกเองนะคะ ก็เลยทำให้ทีม Pink Spider นะคะหรือว่าฮึงกุ๊กของกัปตันคิมเนี่ยชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะว่าในแมตช์ชิงชนะเลิศนะคะ ใครจะได้แชมป์ลีกเกาหลีใต้ไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยระหว่างทีมฮุนไดของทั้งสองวิภาวี กับทีมของกัปตันคิมนะคะ Pink Spider ใครจะได้ครองแชมป์ลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ไปครองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ รอบรองชนะเลิศ ระหว่างทีม Pink Spider และทีม Red Spark ค่ะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้รับชมการแข่งขันในแมตช์นี้ทางรายการ Volley Crazy ของเรา ก็มีลิงก์รับชมย้อนหลังให้ได้ชมกันด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูเลยที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ